สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอทองไทยนะครับอทองไทยที่ด่านช้างนะครับ วันนี้ก็มาเลือกซื้อชุดอุปกรณ์สำหรับที่จะไปทำระบบน้ำนะครับ ก็เมื่อกี้ผมสั่งไปแล้วนะครับ เป็นปั๊มนะครับ เป็นปั๊มตัวนี้นะครับ เป็นสวิง 6.5 แรงท่อออกเข้า 3 นิ้วออก 3 นิ้วนะครับ ราคา 4,500 สั่งของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีรายการที่ซื้อนะครับ รวมก็อยู่ที่ประมาณ 18,220 บาทนะครับ อันนี้ก็ร้านเป็นร้านใหญ่นะครับ อยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เมื่อกี้ผมมาสั่งอันนี้ไปครับ เครื่องขุดนะครับ เครื่องเจาะดินเติมน้ำมัน อันนี้ขนาด 6 นิ้วนะครับ ราคา 3,500 บาท ก็อุปกรณ์ค่อนข้างครบนะครับ ตรงนี้เป็นร้านค่อนข้างใหญ่นะฮะผมเลือกสายน้ำพุ่งนะครับ นี่สายน้ำพุ่ง ขนาด 6 หุน นะครับ นี่ความยาว 100 เมตร ช่างกำลังทดสอบเครื่องปั้มน้ำนะครับ แล้วก็เครื่องขุดดินนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ผม เลือกซื้อนี้นะครับ นี่สายส่งน้ำ ขนาด 3 นิ้วนะเอา 50 เมตรนะครับ เอา 50 เมตร โน่นนะครับ ที่เขากำลังทดสอบให้
น้ำมันเครื่องครับ เพราะว่าพวกนี้เป็นเครื่องสี่จังหวะ
ครับ
ไม่ต้องใช้สวิตช์ เวลาจะใช้ตอนเช้าปั๊มตรงนี้ แยกน้ำมันตรงนี้ พอเติมน้ำมันแล้วเทลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแยกน้ำมันก่อน
แยกน้ำมันตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ให้มันขึ้นมา
อ๋อ ก็คือปั๊มตรงนี้ให้มันขึ้นมาตรงนี้
ใช่
ใช่
มันจะขึ้นมาเห็นป่ะขึ้นมาเสร็จปุ๊บ อันนี้คือโช้คเพราะเครื่องเย็นหรือตอนเช้าเท่านั้นถึงจะใช้โช้คพอน้ำมันขึ้นมาแล้วตอนนี้คือโช้ค แล้วเราก็ดึงดึงดึงพอติดแล้วโช้คลงถ้าเครื่องร้อนแล้วจะติดต่อเนื่องใช้งานต่อเนื่องดึงได้เลยจับให้มันแน่นๆแล้วก็ดึง
อ๋อ นี่สวิตช์ติดนะ โอเค
step คล้ายๆกันครับตอนเช้าพอเติมน้ำมันอันนี้ไม่ผสมนะ 91กับ95ก็ได้ครับ
ครับ ครับ
ตอนเช้ามาเปิดโช้คคือตัวนี้สีขาวเลยครับโช้คมาก่อน
ครับ ครับ
พอโช้คปุ๊บเปิดสวิตช์ตัวนี้อันนี้ on เราก็เปิด
ครับ
ครับแล้วก็ทำท่านี้กระตุก พอมันจะเป็นอย่างนี้เราก็เอาลง
โอเค
แค่นี้ครับ
ครับ
อันนี้คันเร่ง ตัวนี้จะเดินเครื่องรอบสูงหน่อย ตัวนี้คันเร่ง
โอเค
ระดับ กดขึ้น
โอเค
ให้ไฟเนี่ยมันมาตรงคำว่าออฟนะครับ
ครับ
ครับแค่นี้ครับ
อ๋อ นี่เมื่อกี้ก็เทสแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอเคก็
ครับ
เดี๋ยวไปส่งเนาะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวผมจะไปธุระต่อก่อน
แล้วได้เลยแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเพราะว่าเงินจ่ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวถึงจะน้องเขาลงนู้นเลยไม่ต้องรอพี่หรอกนะ
ครับ ครับ ครับครับ โอเคขอบคุณมากครับพี่
ก็คือ ยังไงอ่ะเดี๋ยวน้องมันไปเลยก็คือยังไงก็ให้มีคนรับของอย่างเดียวก็พอ
ก็ยังทัน ครับครับครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำธุระกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ชุดปั๊มน้ำแล้วก็ชุดระบบน้ำมาส่งแล้วนะครับอ๋อมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่นะครับเอาของมาส่งแล้ว
บอลวาล์วน้ำพุ่งอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ตอนนี้อยู่อย่างนี้หมด
เดี๋ยวค่อยนับอีกทีนึง
ไม่มีอะไรแล้วกลับก่อน
โอเคครับครับ